เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ พี่น้องยอมไหมครับพี่น้องลองคิดดูนะว่าพี่น้องยอมไหม นะ <coughs> สวเพียงไม่กี่คนสามารถที่จะ ห้าม ผู้แทนของประชาชนพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมันสั่งเลยครับให้ไปเป็นฝ่ายค้าน นะเชื่อมันไหม นะเรายอมได้ไหมพี่น้องครับ นะเรายอมได้หรือเปล่ามันสั่งให้ไปเป็นฝ่ายค้านและมันบอกว่าไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือไม่ต้องมาขอคะแนนเสียงจากสวเพราะสวชุดนี้มันมาจากคณะรัฐประหาร มันจะไม่เลือกคนอื่นนอกจากคนที่เลือกมันมา อำนาจต่อรองทางการเมืองประชาชนเลือกสสมา14ล้านคน ยังทำอะไรไม่ได้ นะครับยังทำอะไรไม่ได้และมันไม่มีใครที่จะให้ความร่วมมือกับพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้น พิธาในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ก็เป็นเรื่องยาก นะครับเพราะอะไรครับเพราะเสียงประชาชนเล็กกว่าเสียงของพวกมันซึ่งมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มันใหญ่กว่าประชาชน นะ เมื่อเช้าคุณลมรังสีมันให้สัมภาษณ์ผมฟังแล้วผมโคตรชอบเลยมันมีคำอยู่คำแม่งโคตรเท่เลย <coughs> อย่าแทงสวนประชาชน คำนี้ได้แม่งโดนใจชาวโซเชียลเลย อย่าแทงสวนประชาชน ประชาชนมีฉันทามติแล้วเลือก นะครับ พรรคก้าวไกลมาแบบถล่มทลายขนาดพรรคเพื่อไทยยังไปไม่รอดเลย แลนสไลด์ นะพรรคก้าวไกลต้องขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าแลนสไลด์สุดท้ายแลนสไลด์มาอยู่ที่พรรคก้าวไกล นะครับแลนสไลด์จริงๆเพื่อไทยก็ถือว่าแพ้ย่อยยับ ย่อยยับเลยงานนี้โดยเฉพาะชาวกรุงเทพไม่เอาเพื่อไทยเลยได้แค่ คนเดียวมั้ง นะดร.อิ่มมันสะท้อนให้เห็นว่าการทำการเมืองในยุคใหม่ยุคปัจจุบันนั้นคนรุ่นใหม่เขาไม่เอาหรอก พรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ยึกยักยึกยักอะไรเขาไม่เอาเขาต้องไปตรงไปตรงมานะคุณจะจับมือกับประวิตรหรือเปล่า เขาไม่เอาครับเขาต้องตอบเลยว่าไม่จับมือกับประวิตร ไม่จับมือกับประยุทธ์ไม่จับมือกับร่างทรงของ ใครฮะ ของคณะรัฐประหารไม่เป็นนั่งร้าน นะครับ นะเป็นบันไดให้คณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจพรรคก้าวไกลเขาชัดเจน บริหารเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้ นะต้องให้โอกาสเขา นะเพราะฉะนั้นคำพูดต้องชัดเจนคุณจะไม่จับมือกับคณะรัฐประหารคุณจะไม่จับมือกับลุงป้อมไม่จับมือกับลุงตู่อย่าไป อย่างนี้เขาไม่เอาครับ นะพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกันในวันข้างหน้านะครับระวังจะสูญพันธุ์ นะระวังจะสูญพันธุ์ครับตอนนี้ก็แทบจะสูญพันธุ์ในกรุงเทพเหลือ ชนะเขตเดียว4คะแนนคือดร.อิ่ม นะหรือดร.อะไรธีรรัตน์อะไรนะครับ ระวังจะสูญพันธุ์ให้ดูประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่เป็นพรรคที่ดีผมเคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนสมัยไอติมอยู่ประชาธิปัตย์ผมก็ไปเลือกไอติมนะครับนี่ผมบอกตรงๆเลยผมเลือกประชาธิปัตย์ สมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค คุณอภิสิทธิ์บอกเราจะไม่จับมือเราจะไม่อะไรต่างๆกับพลเอกประยุทธ์ แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าพอเลือกตั้งเสร็จ ประชาธิปัตย์มีมติร่วมกับพลเอกประยุทธ์โดยอ้างว่าต้องสร้างผลงาน โดยอ้างว่าต้องสร้างผลงาน เข้าไปเพื่อทำงานให้กับประชาชนสุดท้ายการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องประชาชนได้สั่งสอนประชาธิปัตย์แล้ว นะครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องสั่งสอนประชาธิปัตย์แล้วครับ โดยกรุงเทพสูญพันธุ์เหมือนเดิมครับ เพื่อนผมก็เลยแย่ไปด้วยก็คือพี่แต้ม วิชัยสังประภัยแม่งก็ไม่ได้คะแนนเลยนะเดินหน้าเหี่ยวเมื่อเช้าเห็น พี่แต้มยืนพนมมือ สั่งลาลูกพี่ นะลูกพี่บอกกูไปแล้วนะ เฮ้ยแต้มกูไปแล้ว กูไปก่อนนะแต้มแต้มบอกไปนะครับลูกพี่ นะฮะแต้มมาคิดในใจชิบหายกู แทงสวน นะลูกพี่กูแทงสวน สุดท้ายพรรคจะเก่าจะแก่แค่ไหนก็ครับ จบครับประชาชนเขาจำได้ ประชาชนก็จำได้คราวที่แล้วพี่อภิสิทธิ์มาหาเสียงบอกไม่เอาประยุทธ์แต่พอได้รับเลือกตั้งได้คะแนนมาดับดันไปร่วมกับรัฐบาลอยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นรองนายก คุณก็มีอำนาจอยู่แค่4 ปีหลังจากนั้นประชาชนเขาจะจำไว้ ว่าใครที่ไม่ได้รักษาคำพูดกับประชาชนคุณดูจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไว้ สุดท้ายมันก็จบ นะ ประเทศเป็นของประชาชน นะครับประเทศเป็นของประชาชน ประเทศไม่ใช่ของประยุทธ์ ไม่ใช่ของทหารไม่ใช่ของเผด็จการ ไม่ใช่ของนักการเมืองที่โกหกหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน นะประเทศไม่ใช่ของสว หรือพูดง่ายๆว่าประเทศไม่ใช่ของมึง นะ ประเทศชาติไม่ใช่ของมึงประเทศเป็นของประชาชนประชาชนส่วนใหญ่เขาเอาแบบไหน นะก็ฝากไปถึง พวกสวบางคนแก่ๆเฒ่าๆทั้งหลาย นะ มึงต้องเอาตามเสียงประชาชน นะมึงจะไปแทงสวนไม่ได้ นะครับวันข้างหน้ามึงจะเดินจ่ายตลาดยังไงพวกสวเหล่านี้มึงไปเดินนะเขาชี้หน้าไอ้คนนี้นะครับ นะไอ้คนนี้มันแทงสวนประชาชน ใครเขาจะขายอะไรให้มึงมึงจะไปเดินตลาดได้ไหมไปเดินถนนเดินห้างได้ไหมก็ไอ้นี่ไงมันแทงสวนประชาชน พี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ ไอ้พวกที่มันแทงสวนประชาชนนี่มันไม่ควรที่จะนะ ได้รับการยอมรับจากประชาชนมึงมีอำนาจมึงก็มีไปแต่มึงแทงสวนประชาชนประชาชนเขาเลือกพิธาเลือกก้าวไกลมาแล้วมึงต้องให้เขาลงบริหารประเทศดู ประเทศจะได้เปลี่ยนแปลง แบบที่โรมรังสีมันบอก นะครับ ตำรวจตั๋วช้างตั๋วม้าต้องเลิก นะทาง ไถข้างๆไถข้างซ้ายขวาหลัง นะ ผมสั้น3ด้านไม่ต้องมีแล้วนะสามารถแต่งกายได้ตามสบาย การเลื่อนไหลต่างๆของตำรวจต้องไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวตั๋วอะไรต่างไม่มี ก็ขอบพระคุณครับ นะตอนนี้ก็ ศรีนวลเชียงใหม่สอบตก นะครับก็บอกแล้วนะใครทำอะไรไว้มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละเป็นไปตามนั้นแหละครับ นะ มันจะมีการรัฐประหารไม่มีนะครับ ใครมันจะหน้าด้านรัฐประหาร อยู่ในอำนาจ 8-9 ปีแล้วมึงจะมารัฐประหารอีกเลยแสดงให้เห็นว่ามึงก็เป็นคนที่ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษเลย ผู้ใหญ่แพงนะครับขอบคุณมากครับ เลือกก้าวไกลนะครับขอบพระคุณครับที่ส่งอะไรมาให้นะ อาจารย์ดีใจเพราะอาจารย์ก็เลือกส้มถูกต้องครับ เวรกรรมมีจริง การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะไม่นะครับ นะมันจะมาโกงการเลือกตั้งอะไรกันตอนนี้ล่ะ นะ ศรีนวลไม่ได้เป็นสสครับเพราะประชาชนเขาจำได้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน งูเห่าลงหม้อหมดแล้ว นะ กกตเว็บล่มอ๋อเป็นไร นะครับนะ คุณหลิว นะ หลิวนะครับสมาคมคนข่าว ใครแต่ใครวะเนี่ยลุงจบแล้ว นะครับ นะครับ เจ้าชายอะไรเนี่ยนะส่งอะไรมาให้ นะครับถูกใจมากๆก็ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะ เพื่อไทยครับเนี่ยมีทั้งเพื่อไทยมีทั้งก้าวไกลไม่เป็นไรพรรคพี่พรรคน้องงูเห่าสูญพันธุ์ นะจับลงหม้อหมดเรียบร้อยแล้วก็บอกแล้วไอ้คนทรยศต่อประชาชนไอ้คนย้ายพรรค ไม่เห็นแม่งได้รับเลือกตั้งเลย นะคนทรยศ ย้ายคนทรยศคนย้ายพรรคประชาชนเขาไม่เอาหรอก เขามองว่าไอ้พวกนี้เป็นไงยิ่งกว่าปลาไหลกิ้งกือกิ้งก่า นะครับ นะไม่มีอุดมการณ์ นะครับคนพวกนี้ไม่มีจุดยืน นะครับ นะครับไม่มีใครสนใจ เชียร์สาวก้าวไกลปั่นจักรยานก็คือน้องไอซ์ลักษณกเขตเดียวกับวันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุงก็คงจะไม่น่าจะได้เป็นสสดูแล้ว อาจารย์มีความสุขใช่ไหมครับโอ้แน่นอนครับ นะครับ อาจารย์มีความสุขใช่ครับขอบพระคุณมากติดตามกัน เราก็จะมาคุยเรื่องการเมือง 2-3 วันเนี่ยเป็นอาทิตย์เนี่ยซัดการเมืองหนักเลย นะแคดิบูโรต่างๆแก้ด้วยงูเห่าตายเกลี้ยง นะครับ นะครับนี่ก็อ่าน คอมเมนต์ก่อนที่จะเลิกลาไปเดี๋ยวก็ประมาณไม่เกิน4 ทุ่มก็รู้หมดละจบแล้วล่ะ4 ทุ่มเนี่ย นะเลือกก้าวไกลเพราะอุดมการณ์สว ควรหยุดได้แล้ว นะครับคุณอะไรประเสริฐขอบพระคุณครับของขวัญ แสงสว่างมาแล้วสีส้ม นะครับ ก็ดูกันต่อไปว่า พรรคก้าวไกลจะทำยังไงนะฮะก้าวไกลเพื่อไทยยังไงก็ต้องช่วยกัน นะประเทศชาติเราต้องการการเปลี่ยนแปลง นะครับชอบการเมืองค่ะสวต้องตกงานไหมคะคุณสาส่งหัวใจ นะครับผมก็พยายามอ่านนะครับจุกรูจุกรูครับแม่กองแชมป์เก่าเรียบร้อยนะครับเห็นไหมไอ้คนเก่าๆไม่มีใครก็เลือกแล้วประชาชนก็เบื่อ นะเหมือนกับสสที่เป็นอาชีพให้มึงทำมาหาแดกกัน บ้านยงบ้านใหญ่แล้วเขาไม่เอาแล้ว พอกันที นะมันยิ่งเป็นนานสิบสิบมึงก็แบบแสวงหาประโยชน์แดกกันไม่ต้องตรวจสอบกัน นะโกงกินกัน อุ๊งอิ๊งพลิกแซงพิธาแล้วค่ะก็ไม่เป็นไรครับก็สองพรรคนี้ก็ขอให้คะแนนมันเกินครึ่งกันแล้วกัน นะครับ ที่เขางามได้ไหมไม่น่าจะได้นะ นะครับเห็นคะแนนถล่มทลายของสีส้มแล้วน้ำตาไหล คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเลือก ก้าวไกลหมดคนแก่ก็เลือกอย่างผมเนี่ยจะ60ผมก็เลือกแล้วผมถือว่าเป็นเรียก baby boomer ก็เลือกนะครับว่ากันไป บุรีรัมย์ก้าวไกล